สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ในช่องนี้ และน้องๆที่ตามมาจากช่องหลักด้วยนะคะ เข้าสู่ Tangkwa travel the world และคอนเทนต์เที่ยวทิปทัวร์แมปผ่าน Google Earth ซึ่งในวันนี้มาตามคำเรียกร้องจากทางบ้านค่ะ เรายังคงอยู่ที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นขายดีอีกแล้ว นั่นคือภูเขาไฟฟูจิ เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจบริเวณปล่องภูเขาไฟพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่า Street View เยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่บริเวณปล่องภูเขาไฟกันเลยนะคะ จะมีทั้งเส้นทางสีฟ้าและวงกลม 360 องศาด้วย มีผู้คนด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่านี่คืออะไร และนี่คือปล่องภูเขาไฟ เราจะเห็นว่ามีหิมะประปรายด้วยนะคะ แต่ดูจากการแต่งตัว แสดงว่าอากาศมันค่อนข้างหนาว อย่างที่เขาว่าเลยยิ่งสูงยิ่งหนาว โอ้โห วิวดีสุดๆ มาค่ะ ไปที่จุดอื่นต่อนะ ตรงไหนดีเอ่ย อ่ะ แตะสุ่มๆแล้วกัน มันก็จะมีศาลเจ้าบนนี้ด้วยเนาะ เหมือนเห็นอยู่ ศาลเจ้าชินโตอ่ะ นี่ค่ะ ดูเหมือนมันจะร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็หนาวด้วยอ่ะ เพราะว่าดูจากการแต่งตัวของนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไป นี่ค่ะ ศาลเจ้าบนยอดเขา มองเห็นวิวกว้างไกล ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวเราลองลงไปดูหน่อยนะคะ Street View เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ อย่างนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ต้องโหลด Google Earth มาสำรวจเพิ่มแล้ว โอ้โห ก้อนเมฆเหรอ หรือว่าทะเลหมอก พี่อยากเห็นทะเลหมอกมากเลยอ่ะ เนี่ยพี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะ ขนาดของในไทยอ่ะ นี่ขนาดเราเห็นผ่าน Google Earth นะคะ ถ้าไปเห็นของจริงอ่ะ มันจะต้องแบบอลังการสวยงามมาก คือคุ้มอ่ะ กับการได้ไปเห็นกับตา สำหรับภูเขาไฟฟูจินะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ ราว 3,776 เมตร นี่บริเวณนี้เขาทำอะไรกันเอ่ย ก้อนหินเต็มไปหมดเลย ซึ่งภูเขาไฟฟูจินะคะ ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดชิซุโอกะ และจังหวัดยามานาชิ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของโตเกียวค่ะ มาเดี๋ยวเราจะ ดูที่ศาลเจ้าชินโตบ้าง มองจาก ภาพดาวเทียมนะคะ เหมือนมีหิมะเยอะเลยนะ แต่จริงๆแล้ว มันประปรายนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็น ก้อนเมฆหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นช่วงที่เคยมีหิมะปกคลุม นี่มันจะเห็นขาวๆไปหมดเลยอะ มาดูตรงนี้บ้างนะคะ ไม่แน่ใจลงไปหรือยังเอ่ย และสำหรับพื้นที่โดยรอบของภูเขาไฟฟูจินะคะ ก็จะประกอบด้วยทะเลสาบฟูจิทั้ง 5 อุทยานแห่งชาติฟูจิ ฮาโกเนะอิสุ และน้ำตกชิราอิโตะค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ ซึ่งจะไปต่อกันในคลิปหน้าด้วยนะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ อยู่บริเวณประมาณเชิงเขาของภูเขาไฟฟูจินี่แหละ ตรงนี้สามารถแตะไปได้เรื่อยๆด้วยค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขามา เดินมาปีนเขากันนะ ซึ่งจะบอกว่าถ้าเป็นพี่เองอ่ะ พี่คงไม่สามารถขึ้นไปได้หรอก ถึงแม้ไปได้ก็ตามนะคะ เพราะว่าร่างกายเราน่าจะไม่ไหว พี่เป็นคนที่แบบเป็นภูมิแพ้แล้วพี่ก็สู้กับอากาศที่แบบมันมากๆไม่ไหว อย่างเช่น ร้อนมากๆ หนาวมากๆ อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะแย่ละ แต่ถ้าใครได้ขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะ คงจะถูกใจน้องคนที่แนะนำมานะ แสดงว่าน้องเขาอาจจะแบบ ชอบแล้วก็อยากไปหรือเปล่า ขออนุญาตแต่แบบสุ่มๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสัก จุดสองจุด ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มาหรือยังเอ่ย นี่ค่ะ เยอะจนจำไม่ได้อะว่าลงไปหรือยัง โอเค ก็ขอขอบคุณน้องคนที่แนะนำมาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะแนะนำเนี่ย อย่างที่บอกในคลิปก่อนๆ ก็คือขอเป็นจุดที่แบบ มีเรื่องเล่าหรือมีประวัตินิดนึง เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะดูคลิปต่อไปนะ อย่างที่เอ่ยถึงแหละ เป็นสถานที่ที่น่ากลัว แล้วก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากภูเขาไฟฟูจินะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต ก็ติดตามกับกระดิ่งช่องไว้รอเลยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Tangkwa travel the world นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ